โอ้ ปลาเพี้ยสอง สามครับบาด หักเงี่ยงแล้วบ่ ปลาน้อยก็ได้ประมาณจัก 2-3 โลครับ เอาละ พอได้ปิ้ง แล่นขึ้นต้นไม้นี่ น้ำมัน ฮะ เออ มันแล่นขึ้นต้นทำซานี่ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็สิลงคลองคือเก่าครับผม ก็สิหว่านแหปลาใหญ่ปลาน้อยพร้อมครับ น้ำก็ขึ้นกว่าเก่าครับผม ปลากระถาไปลุ้นกันกลางคลองหมดเลยครับ สิหมานบ่มื้อนี้ คนนายพรานเพิ่นกำลังติดตั้งเครื่องอยู่พี่น้อง <laughs> กำลังจูนเครื่องใหม่ว่าจะออกงานดูหลายโพดจนนอกเนาะเครื่องก็เลย อันนี้ขาดบ่ได้กับบักสองสาวพี่น้องเนาะ แนวจวดครับ มาตรฐานคือเก่าครับผม น้ำมันข้นเนาะ <laughs> นี่ครับ แหก็เอาแหปลาใหญ่ไปพร้อมครับมื้อนี้ แหปลาใหญ่กับประมาณ 7-8 เซนครับเนาะ เบอร์ 70 ครับ เป็นแหบ่มีเพลานะครับเด้อ ตัวนี้ก็เป็นแหปลาน้อยมีเพลาครับ นะครับ เดี๋ยวผมสิไปอธิบายให้ฟังว่าเป็นหยังคือแหบ่มีเพลาเนาะ เดี๋ยวเอาไปหว่านก่อนสิเว้าให้ฟังครับ เห็นอันเพิ่นมาคอมเมนต์หลายคนอยู่ว่าเป็นหยังแหคือบ่มีเพลา คือบ่ผูกเพลาครับ เนาะ ถ้ามีเพลามันคงสิได้หลายกว่านี้ครับ ผมนี่อธิบายให้เบิ่งเนาะ คือเก่าครับผม ก่อนสิหว่านแหก็ต้องเสียค่าคายก่อนนะครับเนาะ นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม เทลงน้ำนะครับ ขอให้มันมานปลาตัวใหญ่ๆเด้อมื้อนี้เด้อ
เพี้ยอะไรมาวะ
ปลาเพี้ยเน่าบ่ เพี้ยน้อย <laughs> เอาไปเฮ็ดเหยื่อบ่ เอาพี่น้อง บาดแรกแหกมานครับผม มื้อนี้น้ำขึ้นแฮงครับผม น้ำขุ่นเลยครับ
จักเป็นจั่งใดล่ะ
มันลุ้นกันจะสิมานหรือบ่ มาแต่เก่าได้เสียค่าคายแล้วบ่พลาดนะ
จื่ออยู่บ่ถ้ำนะ บ่ จื่ออยู่บ่
น้ำมันขึ้นมันก็สิเลิกกว่าเก่านะครับเนาะ ปกติก็สิเลิกประมาณ 3 ถึง 7 เมตรนะครับพี่น้อง อยู่ใต้น้ำมันจะมีแต่ก้อนหินแบบนี้ครับ เป็นพวกชั้นหินแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวสิลงไปเอาอันบาด
เพราะฉะนั้นถ้าแหอันมีเพลานี่มันสิตึกบ่ได้ครับ มันสิของ มันจะติดพวกโขดหินดึงบ่ขึ้นครับผมเนาะ เฮ็ดให้แหขาดได้นะครับ นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ขนาดแหบ่มีเพลาแท้ๆยังดึงบ่ขึ้นครับผม มันติดโขดหินทางลุ่มเนาะ นี่แหละครับ เหตุผลเป็นหยังคือบ่ติดเพลาใส่ครับพี่น้องเนาะ ปกติปลาใหญ่มันถืกแหเนี่ยมันสิแล่นขึ้นจอมแหแล้วครับผม จั่งใดก็ได้โตคือเก่าครับ ถ้าหว่านขวมมันเนาะ โอ้โห ติดหนักเลยบัดนี้
เยี่ยมมาก
ท่วมหัว
ได้แล้ว ขึ้นแล้ว
ยัง เดี๋ยวขอแหขึ้นก่อน จนได้ลงเฮือเอาครับ <laughs> มันโขดหินหลายครับพี่น้องเนาะ ขนาดแหบ่มีเพลายังติดแฮงครับ ติดคักปานนี้เนาะ โอ้ อันตรายครับผม เข้าเหิบหินหม่องหนึ่งนี่ โอ้โห โดดเลยบัดนี้ ตัวนี้มันเป็นถ้ำครับเนาะ ก็เลยลงสันหินเอาครับผม กระทืบหินเอาเนาะ นี่แหละ น้ำบ่เลิกปานใดครับ แต่มันมีถ้ำปลาเพี้ยพี่น้อง เอาพี่น้อง ตึกบ่กวมถ้ำแล้วบ่หนึ่งเนาะ เอาใหม่ เอา เต็มวงบ่บัดนี้ เอา เพิ่นลงไปมุดสันก้อนหินเอาแล้วครับผม ให้ปลามันแล่นออกเนาะ อย่าบอกได้ว่าบ่กวมอีกนะ หว่านแหน้อยก็สิหว่านตามน้ำไหลนะครับเนาะ มันเป็นก่องน้ำไหลก็หว่านไปตามได้เลยครับ พวกปลาสะอี ปลาแก้มแดงเนาะพี่น้อง ปลาหว้าน้อยมันสิเข้ามาครับ ครับ แหน้อยก็เตรียมมากันครับผม เดี๋ยวหว่านแหใหญ่ก่อน เอา โยก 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 <laughs> แล่นปูดออกหน่อย อื้อ คือสิคักเนาะ เอาใหม่ ครับ อีกลำหนึ่งนะครับเนาะ <laughs> เพิ่นก็หว่านแหใหญ่กันครับผม สงสัยปลาขึ้นมื้อนี้ครับ คนก็เลยหลายแน่ เอา หมานไผหมานมันละมื้อนี้ครับพี่น้อง <laughs> ก็แหเพิ่นแฮงใหญ่ครับผม จัดช็อตเด็ดให้แน่ บ่ได้ยิน สัว จัดไป โอ้ย สวยงามครับพี่น้อง มาลุ้นกันเลยบาดแบบนี้ คิดว่าบ่พลาดเนาะ นี่นะครับที่เพิ่นติดเรือไว้ตลอดนี่ เพราะว่าเวลาข้องนี่ก็จะทั่งเฮือขึ้นเลยครับผม ถ้าทั่งเฮือขึ้นบ่ทันนี่แหสิขาดนะครับเนาะ หรือแหสิดึงคนตกเรือก็ได้ครับ มันก็อันตรายบ่อนนี้นะครับ เหตุผลที่แหบ่ได้ผูกเพลาก็เพราะว่าย้านมันติดโขดหินนะครับพี่น้อง มันอันตรายครับเนาะ ถ้าเอาบ่ทันนี่คือถิ่มแหเลยครับผม เพราะว่าเบิ่งในกล้องนี่คือน้ำไหลบ่แฮงครับ แต่ข้างล่างมันไหลแฮงครับผม อยู่ใต้น้ำนี่ไหลเชี่ยวเลยครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นนี่สิไหลแฮงเป็นพิเศษนะครับเนาะ เอามาลุ้นกันอีกบาทต่อไปครับผม นี่แหละ บาดแหมันก็จะอยู่อัน ตึกหัวน้ำไหลเขาเอิ้นพี่น้อง ปลาใหญ่มันสิมาเลียหินอยู่ เออ <laughs> ล้ำผลลัดนาแล้วบัดนี้ <laughs> เอ้า หมานไผหมานมันเนาะ <laughs> โอ้ นี่ล่ะพี่น้อง บาดแหเพิ่นก็สิมีบาดของเพิ่นคือกันเนาะ แต่ผมเบิ่งบ่ออกดอก อาศัยแบบมานำเพิ่นซื่อๆ เนาะ บ่แม่นว่าสิหว่านซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้นะครับ แหเข้าถ้ำนี่ <laughs> ถิ่มแหซื่อๆ เด้ <laughs> ก็จะมีบาดของเพิ่นเนาะ หว่านมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าพู้นล่ะพี่น้อง ก็บอกต่อกันมาเรื่อยๆ ครับผม โอ้ ขาดใหญ่แฮงขนาด ล้มโตคนหมดนะ
โอ้ย มันบาดไอ้ก้อย
นึกว่าได้ปลาเดี๋ยวเขาเทียบ แหใหญ่บ่ถืกก็ตึกแหปลาน้อยครับผม บาดแหก็ตามกองน้ำไหล ตามแก่งน้ำตื้นๆ สิเนาะ ไปดูกัน จัดไป จั่ว โอ้
ปลาตัวใหญ่สูงหนึ่งตัว
โอ้ ขาวจนฟูทักเงี้ยงแล้วบ่ โฮมเฮือโคมในหมายมันไปได้ยี่บ่ นั่นนี่ โอ้ นี่มีอยู่นี่ปลากะ บ่ได้ปลาใหญ่กินปลาน้อย เหลือแต่แนวกิน แต่ว่าได้ลงคลอง จักโลนี่
โลกว่า
โตใหญ่โพดบ่จัก ตึกแหน้อยถืกปลาใหญ่บัดนี้ นี่
ตับ
สองโต ปลาสร้อย บ่เคยเห็นเฮิงเลย ใส่ปลากระแตบ โอ้ คือมีจุดพร้อมวะ ปลากระแตบน้ำโขง จุดคือเสือพ่นน้ำอีหลีเนาะ บางเฉียบขนาด เหมาะสำหรับน้ำไหลบางแฮง ปลาน้อยก็ได้ประมาณจัก 2-3 โลครับ หว่านแหใหญ่ต่อบัดนี้ พอแล้ว พอได้ปิ้ง เอาขางคาบลมครับบัดนี้ ปลาปากตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ โอ้ ปลาเพี้ยสอง โอ้ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ <laughs> แต่บ่ได้ถ่ายน้ำมันหมดยังวะ สามครับบาท คู่เลยเนาะ ออกมาเป็นคู่เลยวะ โอ้ สบตาพอดี
เอาเสือกนอกก็ได้มา
ถ้าพี่อยากไปใช่เหรอ เออ ปลาปากวะ ปลาปากตัวหนึ่งเกือบหลุดตัวนี้
บ่ได้คูบถ่านเด้ ผมอยู่ข้าง
บาดขางถาดลมพอดี
มันหลุดแล้ว
ถาดฝรั่งมาสางไว้ครับพี่น้อง โตกำลังงามเลยเนาะ 4-5 ขีด
มัดใส่หางเงื่อน
ให้พรานปาล์มแทงปากปลาครับพี่น้อง วิธีการหอยปลาเนาะ ก็จะแทงบ่อนอันที่ซบมันแหละ
ที่ซบ ยำกดกวดพี่น้องเอ้ย
บ่มีขาด
อร่อยจังเลย
อันตัวตำอยู่ท่าก็สิรุ่นนี้ละ คิดว่า
จักหลอดเนาะ
ว่าบักสีอันเด้
โอ้
ตัวว่าอันเด้
เต้นโซ่เนี่ยบ่พลาดว่ะ ขาวจนพูน นะ นะ
น่า
สอง
สองตัวคนอ่ะ
สาม
สามตัวหน่อย
สี่ โอ้ คืออยู่ไหม